สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ จันจินะคะนี่ก็พ่อฉิ่งต้องเรียกว่าพ่อเพราะจันจิเป็นลูกศิษย์พี่ฉิ่งนะ
แล้วเราจะเอาการเต้นไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไงบ้าง
ถูกต้องนั่นคือจันจิเลย
โยสวัสดีครับ วันนี้นะครับ รายการ Dance Trip ของเรานะฮะมีความแปลกประหลาดเล็กน้อยนะครับ เราจะพาทุกคน ไปหาน้องสาวผมนะครับ จะเรียกว่าน้องก็ได้ จะเรียกว่า ดาราท่านหนึ่งก็ได้ หรือจะเรียกว่า นักเรียนก็ได้ เรียกอะไรก็ได้ นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า เขาคนนั้นคือใครนะครับ ไม่ได้ไปเที่ยวไหนไกลนะฮะ เรากำลังจะไปที่เดอะสตรีทครับ ไปพบน้อง คนนั้น ดาราท่านหนึ่ง <laughs> โอเค วันนี้เราจะเดินทางกันด้วย BTS นะครับ รถไฟฟ้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ จันจินะคะนี่ก็พ่อฉิ่งต้องเรียกว่าพ่อเพราะจันจิเป็นลูกศิษย์พี่ฉิ่งนะคะ
Now ลองมาคบกัน ลองมาดูใจกัน ไม่ต้องมา
ตอนนี้พี่ฉิ่งก็เปิดโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะ Dance for Life
ค่ะ Dance for Life ครับ คอนเซ็ปต์ก็คือเต้นได้ใช้ชีวิตเป็น
อืมยังไง
ก็เอาจริงถ้า อย่างจันจิก็จะรู้อยู่แล้วว่าเวลาเราเต้นน่ะมันถูกฝึกฝนได้อะนะด้วยสไตล์ด้วยเทคนิคอะนะแต่หลายคนน่ะเวลาเราเต้นน่ะในโรงเรียนหรือในห้องเดียวกันน่ะทำไมมันมีคนใดคนหนึ่งที่เก่งกว่าหรือไม่เก่งกว่าถูกปะ
ใช่ใช่ใช่ อืม
อันนั้นน่ะสุดท้ายเราค้นพบว่ามันเป็นเรื่องของความคิดเรื่องของ mindset เรื่องของสิ่งที่ควรจะต้องเป็นอย่างเช่นเฮ้ยฉันอยากเต้นเป็นน่ะหรือว่าฉันอยากเต้นเก่ง
อืม
หรือว่าเฮ้ยแค่เต้นนี้แค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องฝึกแล้วพอ
อืมอืมอืม
ใช่ป่ะถูกป่ะคือ
คือเหมือนปรับ
อ่ะ
mindset ตัวเองเนี้ยเหรอคะ
ถูกต้อง
เหมือนสังเกต mindset เวลาเข้าคลาสแล้วเราแบบเอ้ยเราเป็นคน
คน
mindset ยังไงเงี้ยเหรอ
ถูกต้องแล้วเอาจริงๆแล้วมันเหมือนกับคือเวลาเรียนเต้นน่ะ จันจิก็รู้ว่ามันไม่ใช่มีแค่จันจิกับผมใช่ป่ะที่ตอนเนี้ยที่เหมือนกับวันนี้เราประสบความสำเร็จในเรื่องเนี้ยในระดับหนึ่งแต่ว่า
ใช่
คนเหล่าอื่นๆน่ะไม่ใช่คนเหล่าอื่นๆเนี่ยคนเหล่านั้นน่ะคนอื่นที่ไม่ใช่อยู่ในคลาสเราอ่ะแม่งหายไปไหนหมดแล้ว
คนอื่นๆอืม
ถูกป่ะคือเราก็สอนเหมือนกันแต่ทำไมคนคนหนึ่งมันลุกขึ้นมาทำอะไรได้
ใช่
มันเข้าใจได้มันต้องไปต่อได้ส่วนหลายคนก็อาจจะมองว่าเฮ้ยเราสอนให้เป็นศิลปินได้โรงเรียนนี้สอนให้เป็นศิลปินได้แต่ไม่ใช่เลยเพราะว่าจะมีสักกี่คนดีกว่าที่เรียนแล้วจะไปเป็นศิลปินหรือเป็นนักเต้นได้ถูกปะเราไม่หวังผลแค่นั้นเราจะหวังผลแค่ว่าคนเหล่านี้เด็กๆเหล่านี้เข้าใจว่าเฮ้ยชีวิตแม่งต้องดำเนินแบบนี้ไม่ใช่แค่เต้นอย่างเดียววันหนึ่งเราเต้นเสร็จแล้วเราจะเอาการเต้นไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไงบ้าง
ถูกต้องนั่นคือจันจิเลย <laughs> จันจิคือไม่เคยหยุดเต้นนะคะรู้ว่า skill มันอาจจะ drop ลงแต่เราก็ไม่เคยหยุดที่จะเอามันมาใช้เพราะเราก็แค่คิดว่าเฮ้ยเราไม่เก่งแต่เราชอบเรารักเราก็เลยเอามันมาใช้ในงานของเราแล้วมันไปได้ดีมากๆเลยค่ะก็เลยคิดว่าการเต้นอ่ะมันให้ชีวิตจันจิเยอะเลยนอกจากความสนุกสนานแล้วมันยังสอนให้จันจิมีความอดทนด้วย ต้องฝึกฝนด้วยไม่ใช่ว่าเต้นอุ้ยเราเก่งแล้วพอแล้วแต่เราต้องมีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนแบบว่าทุกๆอย่างในชีวิตถ้าสมมติเราใช้ชีวิตแบบ อ่ะแค่นี้พอแล้วเราก็จะหยุดอยู่แค่นี้แต่ถ้าเราคอยพัฒนาหรือว่าคอยอัปเดตไปเรื่อยๆชีวิตมันก็จะแบบ มันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะเพราะว่าชีวิตมันถ้าเราหยุดมันก็หยุดเนอะแต่ถ้าเราพัฒนามันก็ไปต่อเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการเต้นจิก็ถือว่า
ใช่ ถูกต้อง
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะ พาจิมาไกลขนาดนี้นะคะแต่มันพาจิมาไกลมากไม่ใช่ว่าเป็นแค่แดนเซอร์จิกลายเป็นนักร้อง <laughs> จิกลายเป็นนักแสดงก็เป็น TikToker เป็นโอ้ยเป็น มั่วซั่วไปหมดเลยเพราะการเต้นเลยค่ะ เพราะ
แล้วเราเจอกันตอนจันจิอายุเท่าไหร่
โอ้ย10 กว่าเลยค่ะประมาณ15 16ค่ะเด็กมาก
เด็กมาก
เด็กมาก
จิ๋วจิ๋วเลยอะครับเจอตอนจิ๋วจิ๋วเลยจิ๋ว
ตอนหน้ายังไม่ใช่อย่างนี้เลย <laughs> ยังเป็นแบบเด็กๆเลยก็คือตอนนั้นคือ
<laughs>
passion จิก็คืออยากเรียนเต้นอยากเก่งอยากทำได้อะไรอย่างเงี้ยแบบว่ามีการแข่งขันด้วยรู้สึกว่าฉันต้องเด่นต้องอย่างงี้แต่พอโตขึ้น mindset มันแบบ เฮ้ยเขาเก่งเราก็เฮ้ยสนุกอะไรเงี้ยมัน mindset มันเปลี่ยนไปตามวัยด้วยอะ
อืม นั่นแหละคือก็คือที่เนี่ยเราพยายาม จะ ฝังเรื่องของสิ่งเหล่านี้ครับไปตั้งแต่เด็กเลย
ใช่
ว่าโตไปเต้นไปใช้ชีวิตไปทำนู่นทำนี่ไปมันต้องเจอแบบเนี้ยซึ่งเรามันไม่สามารถเลี่ยงการเจอสิ่งเหล่านี้ได้อยู่แล้วถูกปะไม่เจออยู่แล้วแต่ว่าเราจะอยู่กับมันยังไงเราจะไปกับมันยังไงเราจะแก้ไขปัญหา สิ่งเหล่านี้ยังไงแล้วเราจะผ่านไปด้วยวิธีไหน
ใช่
นะจ๊ะ
ใช่เรื่องการเต้นก็ช่วยจิแบบไม่ว่าแบบในวันที่เศร้าๆหรือว่ามีเรื่องไม่ดีเราเต้นเราก็จะแบบมีความสุขขึ้นอะไรเงี้ยมันก็ช่วยค่ะมันช่วยทุกๆด้านเลยเพราะฉะนั้นมาเรียนเต้นกับครูฉิ่งนะคะ Dance for Life นะคะแล้วก็จะได้มากกว่าการเต้นแน่นอนค่ะ
ค่ะขอบคุณนะจ๊ะ
จ้า
กอดหนึ่งทีนะครับขอบคุณครับ
ก็สองทีค่ะ
บ๊ายบาย